วันนี้BigChornรถบ้านนะครับ จะ พามาดูการ เก็บงาน3ดอนะครับก็ตอนนี้เอามาใส่ท่อ Spoon เพิ่มนะครับ ก็ใครที่หารถราคา ไม่ข้ามแสนนะครับสำหรับ civic 3door คันนี้นะครับ รออีกนิดเดียวฮะ เดี๋ยวไปดูผลการใส่ท่อกันที่ช่างกำลังทำอยู่ นี่นะครับตอนนี้ช่างกำลังทำอยู่นะครับ ใส่ท่อ Spoon ปลาย Spoon นะครับ รับรองครับจี๊ดแน่นอน ร้านสักเฮดเดอร์นะครับสาย4ตัดใหม่ ให้ขับเดิมๆกูยอมเดินดีกว่า โอเคนะครับสวยครับชอบไหมครับถูกใจก็ทักมานะครับ นี่งานสดนะครับป้ายทะเบียนสวยนะครับ นี่BigChornนะครับ BigChornรถบ้าน นั่นBigChornนะสาวคานตา